สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูพี่เนทนะครับ ในคลิปนี้ครูพี่เนทจะมาสอนวิชาสังคมศึกษาเรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์และภูมิสารสนเทศศาสตร์นะครับถ้าน้องพร้อมแล้วเชิญไปรับชมกันได้เลยครับ ไปกันเลย ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์และ ภูมิสารสนเทศศาสตร์กันนะครับ เราก็มาดูสาระการเรียนรู้กันเลย โดยครูพี่เนทจะยกตัวอย่างการเรียนรู้มาสองการเรียนรู้นะครับ โดยการเรียนรู้ที่หนึ่งก็คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ โดยจะสอนเกี่ยวกับแผนที่ รูปภาพทางอากาศ รูปถ่ายจากดาวเทียมนะครับ ส่วนหัวข้อที่สองก็คือภูมิสารสนเทศศาสตร์นะครับ โดยจะยกตัวอย่างของระบบสารสนเทศศาสตร์ การรับรู้จากระยะทางไกล ระบบกำหนดตำแหน่งบนพื้นโลกนะครับ น้องๆรู้ไหมครับว่าเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นั้นคืออะไร เครื่องมือทางภูมิศาสตร์นั้นคือสิ่งที่ใช้ศึกษาข้อมูลทางภูมิศาสตร์ เกี่ยวกับตำแหน่ง ทำเลที่ตั้ง การกระจาย ขอบเขต ความหนาแน่น และปรากฏการณ์ต่างๆ ซึ่งเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นั้น มีความสำคัญต่อการศึกษาของโลก และปรากฏการณ์ต่างๆ อย่างยิ่ง เพราะช่วยให้เราสามารถมองเห็นภาพของโลกได้อย่างชัดเจน เนื่องจากพื้นที่โลกเรานั้นมีพื้นที่ที่กว้าง ทำให้เรามีความหลากหลายทางภูมิศาสตร์ ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ในแต่ละบริเวณ การทำความเข้าใจจึงจะต้องใช้เครื่องมือมาช่วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับประเภทเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับ โดยประเภทเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นั้น สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ได้แก่ หนึ่ง เครื่องมือที่ทำหน้าที่เป็นสื่อความรู้ทางภูมิศาสตร์นะครับ เช่น วัสดุอุปกรณ์หรือเทคโนโลยีต่างๆ ที่ทำหน้าที่เผยแพร่ความรู้สำหรับการศึกษาเรียนรู้ทางภูมิศาสตร์ อาจจะอยู่ในรูปตัวหนังสือ รูปภาพ แผนภูมิ แบบจำลอง สื่อดิจิทัล เสียง และระบบภาพเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ ส่วนประเภทที่สองนะครับก็คือเครื่องมือที่ทำหน้าที่เป็นสื่อรวบรวมข้อมูลทางภูมิศาสตร์นะครับ ก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์หรือเทคโนโลยีต่างๆ ที่ทำหน้าที่เพื่อสำรวจ ตรวจวัดบันทึก และเก็บรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ทางภูมิศาสตร์นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับแผนที่นะครับ น้องๆรู้ไหมว่าแผนที่นั้นคืออะไร แผนที่ก็คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่ถ่ายทอดข้อมูลของโลกบนพื้นนะครับ ในแนวราบโดยการย่อขนาดเล็กลงตามมาตราส่วนนะครับ ใช้เครื่องหมายและสัญลักษณ์กำหนดแทนที่ข้อมูลทางกายภาพและข้อมูลทางวัฒนธรรมนะครับ โดยปัจจุบันนั้นแผนที่มีใช้อย่างแพร่หลายนะครับ รวมทั้งมีการ หาความรู้ด้านเทคโนโลยีต่างๆ มาช่วยด้วยทำให้เราสามารถ ได้รับความรู้อย่างถูกต้อง เมื่อสักครู่นี้เราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับแผนที่กันมาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ประโยชน์ของแผนที่นะครับ ประโยชน์ของแผนที่แบ่งเป็นด้านๆนะครับ โดยด้านที่หนึ่งก็จะเป็นด้านการเมืองนะครับ คือสามารถทำให้เราทราบตำแหน่งที่ตั้งที่ปักพรมแดนต่างๆนะครับ แล้วก็การแสดงกลุ่มชาติพันธุ์ ความหนาแน่นของประชากร ทราบเส้นทางคมนาคมในแต่ละบริเวณนะครับ ส่วนด้านที่สองก็จะเป็นด้านการทหารนะครับ โดยใช้แผนที่แสดงยุทธศาสตร์ ทั้งระยะทางและตำแหน่งสำคัญต่างๆ รวมทั้งแสดงลักษณะภูมิประเทศ เพื่อใช้ประโยชน์ในการวางแผน ทางการรบ หรือปกป้องดินแดน ถ้าขาดแผนที่ไปหรือแผนที่ล้าสมัยอาจจะทำให้ข้อมูลไม่ถูกต้อง หรือการวางแผนอาจจะผิดพลาดได้นะครับ ส่วนด้านที่สามนะครับ ก็จะเป็นด้านเศรษฐกิจและสังคมนะครับ แผนที่ที่แสดงแหล่งทรัพยากร กิจกรรมทางเศรษฐกิจ เช่น การประมง การเพาะปลูก การทำเหมืองแร่ ซึ่งจะช่วยทำให้เราเข้าใจการประกอบอาชีพของประชากรได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนด้านที่สี่ก็จะเป็นด้านการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับ โดยเฉพาะการเดินทางบริเวณในบริเวณหนึ่ง ถ้าเราไม่ดูแผนที่นะครับ เราจะไม่ทราบตำแหน่งหรือที่ตั้งนั้นๆนะครับ โดยต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูเกี่ยวกับองค์ประกอบของแผนที่นะครับ ซึ่งองค์ประกอบของแผนที่นั้นโดยส่วนมากแล้วจะแบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่ประเภทที่หนึ่งก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ภูเขา ป่าไม้ ทะเล หรือลำธารนะครับ ส่วนประเภทที่สองก็จะคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น เมืองต่างๆ เส้นทางการคมนาคม พื้นที่การทำเกษตร โดยจะแบ่งออกเป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับ ดังนี้คือ หนึ่ง ชื่อแผนที่ สอง ทิศทาง สาม ขอบระวาง สี่ สัญลักษณ์ ห้า มาตราส่วน หก เส้นโค้งบนแผนที่ เจ็ด พิกัดทางภูมิศาสตร์นะครับ โดยต่อไปนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปถ่ายทางอากาศนะครับ รูปถ่ายทางอากาศนั้นคืออะไร รูปถ่ายทางอากาศนั้นคือ รูปภาพของลักษณะภูมิประเทศที่ปรากฏอยู่บนพื้นผิวโลกนะครับ ซึ่งได้มาจากการถ่ายภาพทางอากาศ โดยวิธีการนำกล้องถ่ายรูปที่มีขนาดใหญ่ และมีคุณภาพสูงกว่ากล้องถ่ายรูปทั่วไปนะครับ โดยจะติดไว้กับอากาศยานที่บินอยู่บริเวณรอบภูมิประเทศที่เราต้องการที่จะถ่ายภาพนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของ รูปถ่ายทางอากาศนะครับ โดยจะแบ่งเป็นด้านๆนะครับ โดยด้านแรกก็จะเป็นด้านวิศวกรรม เช่น การสร้างเขื่อนเก็บน้ำ เส้นทางคมนาคมต่างๆ การคำนวณปริมาณงานขุด และการถมดิน การปริมาณราคาค่าก่อสร้าง ด้านที่สองก็จะเป็นด้านการวางผังเมือง คือจะนำไปใช้กำหนดขอบเขต การทำประโยชน์ที่ดิน เช่น ย่านการค้า ย่านที่อยู่อาศัย ย่านอุตสาหกรรม การกำหนดโครงข่ายการคมนาคมนะครับ ด้านที่สามนะครับก็จะเป็นด้านกิจการทหาร ในส่วนนี้จะหมายถึงการใช้ภาพถ่ายทางอากาศ สืบค้นราชการลับ และงานด้านความมั่นคงของประเทศนะครับ ร่วมกับภาพถ่ายดาวเทียม และระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์นะครับ ในการวางแผนยุทธการ และกำหนดยุทธศาสตร์ต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ เกิดจากการบันทึกข้อมูลเชิงตัวเลขจากดาวเทียมที่ติดตั้งอุปกรณ์ ที่อาศัยกระบวนการบันทึกพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สะท้อนมายังสถานีภาคพื้นดินนะครับ ได้อาศัยคุณสมบัติที่วัตถุแต่ละชนิด สะท้อนแสงไม่เท่ากัน ภาพที่ปรากฏจึงไม่สามารถแปลความหมายได้ง่ายเหมือนภาพถ่ายทางอากาศนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นประโยชน์ของ ภาพถ่ายทางดาวเทียมนะครับ โดยจะใช้บอกตำแหน่งที่ตั้งและขอบเขต เพราะภาพที่ได้นะครับก็จะทำให้เห็นภูมิประเทศนั้นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ใช้ติดตามปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวโลกนะครับ เพราะดาวเทียมนั้นจะทำการบันทึกได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะใช้ในการแก้ปัญหาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวโลก เช่น ภัยพิบัติต่างๆ ไฟไหม้ป่า แผ่นดินไหว ความเสียหายจากพายุนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับภูมิสารสนเทศศาสตร์นะครับ โดยภูมิสารสนเทศศาสตร์นั้นคือศาสตร์สารสนเทศที่เน้นการบูรณาการเทคโนโลยีทางด้านการสำรวจ การทำแผนที่และ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพื้นที่เข้าด้วยกันนะครับ เพื่อศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่บนโลกประกอบไปด้วย ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ การรับรู้จากระยะไกล และการกำหนดระบบพื้นที่ตั้งตำแหน่งบนพื้นโลกนะครับ โดยเทคโนโลยีทั้งสามประเภทนี้จะทำงาน สามารถทำงานกันเป็นอิสระต่อกันนะครับ หรือสามารถนำมาเชื่อมโยงร่วมกันทำให้เกิดประสิทธิภาพที่มากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์นะครับ โดยระบบระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์นั้นคือ กระบวนการการทำงานเกี่ยวกับข้อมูลเชิงพื้นที่นะครับ ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ใช้กำหนดข้อมูลและสารสนเทศที่มีความสัมพันธ์กับตำแหน่งในเชิงพื้นที่นะครับ เช่น ที่อยู่ของบ้านเลขที่สัมพันธ์กับตำแหน่งในแผนที่ ตำแหน่งเส้นรุ้งเส้นแวง ต่อไปนะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการรับรู้จากระยะไกลนะครับ ซึ่งจะเป็นระบบสำรวจบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับพื้นผิวโลกด้วยเครื่องรับรู้ ซึ่งจะติดไปกับยานดาวเทียม หรือเครื่องบิน เครื่องรับรู้ตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สะท้อนจากวัตถุบนผิวโลก หรือตรวจจับคลื่นที่ส่งไปและสะท้อนกลับมา หลังจากนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเชิงตัวเลข ซึ่งนำไปใช้แสดงทำแผนภาพหรือทำแผนที่นั่นเอง ต่อไปนะครับก็จะเป็นระบบกำหนดตำแหน่งบนพื้นโลกนะครับ โดยจะอาศัยดาวเทียม สถานีภาคพื้นดิน และเครื่องรับ จี พี เอส โดยเครื่องรับ จี พี เอส นั้นจะรับสัญญาณมาหาคำนวณระยะเสมือนจริง แต่ละระยะนะครับ จะใช้หาข้อมูลดังกล่าวจากดาวเทียมอย่างน้อย สี่ ดวง มาคำนวณหาค่าตำบลที่เครื่องรับ พร้อมทั้งแสดงให้ผู้ใช้ทราบบนจอ แอล ซี ดี นะครับ ของเครื่องเป็นค่าละติจูด ลองละติจูด และพิกัด ยู ที เอ็ม นะครับ รวมทั้งค่าระดับความสูงจากระดับทะเลปานกลางด้วย อ่าก็จบกันไปแล้วนะครับกับวิชาสังคมศึกษาเรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์และภูมิสารสนเทศศาสตร์นะครับ น้องๆอาจจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนภายในคลิปนี้พี่นิดขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย